คนที่ทำอะไรแล้วยังไม่สำเร็จสักทีเพราะว่ายังไม่เข้าใจเรื่องของ Dunning-Kruger Effect ครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ Dunning-Kruger Effect นะครับ ก็หลายๆคนที่ทำอะไรแล้วที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยทำอะไรใหม่ๆ เราจะเริ่มการเรียนรู้ใช่ไหมครับ พอรู้ไปแล้วเนี่ยเรามักจะมั่นใจว่าเอ้ยสิ่งนี้ฉันทำได้ฉันได้แน่นอนนะครับ ปรากฏว่าความรู้ที่เรามีเนี่ยกับความสามารถมันยังไม่ balance กัน เราอาจจะมีความมั่นใจมาก แต่ทำยังไม่สำเร็จ แล้วช่วงหนึ่งพอเราเจอปัญหาเจออุปสรรคบ่อยๆ เราก็จะ down ลง พอ down ลงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันคงไม่เหมาะกับงานนี้ ฉันคงทำไม่ได้ ฉันคงทำมันไม่สำเร็จแน่ๆ แล้วเราก็ล้มเลิกไป แต่จริงๆ ถ้าเราก้าวข้ามมีความอดทนอีกหน่อยนะครับ เราจะก้าวไปสู่จุดที่เรียกว่าความสำเร็จอย่างยั่งยืน นั่นจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วนี่ก็คือ Dunning-Kruger Effect นะครับ เรียนรู้กันเอาไว้แล้วเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราทำได้หมด เพราะเราเป็นมนุษย์นะครับ แต่ที่ยังทำไม่สำเร็จเพราะเราไม่รู้เรื่องนี้เท่านั้นเองครับผม